12ส่วนภิกษุที่เป็นผู้ว่ายากสอนยากอันภิกษุทั้งหลายกล่าวสอนอยู่ในสิกขาบททั้งหลายที่นับเนื่องเข้าในปาติโมกข์โดยธรรมที่ภิกษุพึงประพฤติร่วมกันกลับทำตนให้เป็นผู้ที่ใครๆว่ากล่าวไม่ได้อย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวอะไรอะไรไม่ว่าดีหรือชั่วกับข้าพเจ้าแม้ข้าพเจ้าก็จะไม่ว่าอะไรอะไรไม่ว่าดีหรือชั่วกับท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงหยุดสั่งสอนข้าพเจ้าเสีย ภิกษุรูปนั้นเป็นผู้อันภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวสั่งสอนอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้ทำตัวเป็นผู้ว่ายากสอนยากขอท่านจงทำตัวให้เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายแม้ท่านจงว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรมแม้ภิกษุทั้งหลายก็จะว่ากล่าวท่านโดยชอบธรรมด้วยว่าบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นบริษัทที่เจริญได้ด้วยเหตุอย่างนี้คือด้วยการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันด้วยการยังกันและกันให้ออกจากอาบัติแต่ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายเตือนอยู่อย่างนี้ก็ยังยืนกรานอยู่อย่างนั้นเองภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมานุภาสนกรรมสามครั้งแก่ภิกษุนั้นเพื่อให้สละพฤติกรรมนั้นถ้าว่าภิกษุรูปนั้นถูกสวดสมานุภาสนกรรมก่อนจะครบสามครั้งพึงสละพฤติกรรมนั้นการสละได้อย่างนี้เป็นความดีถ้าไม่ยอมสละจนสวดครบสามครั้งต้องอาบัติสังฆาทิเสส เนื้อความตอนท้ายนี่คล้ายๆกันนะครับต้องมีการสวดสมุนุภาสนกรรมครบสามจบจึงจะต้องบัติสังฆาทิเสสนะครับ ข้อนี้ว่าด้วยภิกษุผู้ว่ายากสอนยากนะครับทำตัวเป็นผู้ที่ใครๆว่ากล่าวไม่ได้นะหมายว่าตัวเองเนี่ยทำผิดนะครับทำผิดวินัยอยู่นะมีเพื่อนภิกษุมาว่ากล่าวตักเตือนตัวเองแล้วไม่ยอมครับไม่รับฟังไม่ต้องการให้ใครมาว่ากล่าวตักเตือนตัวเองเรื่องของเรื่องนั้นมาจากพระฉันนะนะครับ เนี่ยนะมาอีกข้อใช่ไหมเราเจอแล้วข้อหนึ่งที่ว่าสร้างกุฏิใช่ไหม ที่ว่าข้าบดีมาสร้างกุฏิให้นะแต่แกมีเจ้าภาพแกสามารถสร้างให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ไม่ได้สงแสดงที่ให้ไปสร้างในที่ที่ไม่ควรสร้างไปตัดต้นไม้ใหญ่นะครับที่ชาวบ้านเขาศรัทธาเลื่อมใสกันนะก็เลยเป็นเรื่องมานี่นะครับพระสันนะเป็นคนที่มีมานะถือตัวมาก เขาถือว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่าเขาตามเสด็จพระพุทธเจ้าออกผนวชใช่ไหม เขาถือว่าพระรูปอื่นทั้งหมดนะแม้พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรเนี่ยเป็นคนที่มาทีหลังทั้งหมด เนี่ยแกเป็นคนมาก่อนเป็นคนแรก <laughs> เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของเรา นะพระลูกเจ้าเนี่ยเป็นของเราแกเป็นมหาเล็กใช่ไหมตามเสด็จพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของท่านนะครับนั่นถืออย่างนี้นะพระลูกเจ้าของเราออกบวชบรรลุพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นของเรานะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระธรรมก็เป็นของเราว่าอย่างนี้นะแต่ว่าพระสงฆ์เนี่ยแกไม่ว่าเป็นของท่าน <laughs> เพราะท่านทำไม่ดีนะท่านชอบประพฤติผิดทำผิดวินัยนะบางทีล่วงละเมิดอาบัติพระวินัยอย่างนี้นะครับ ข้อนั้นข้อนี้นะและภิกษุสงฆ์มาว่ากล่าวตักเตือนนะครับท่านกลับนะครับ ว่าคืนเขานะ ว่าพวกท่านมาทีหลังนะ ระหว่างผมกับท่านใครควรจะเตือนใคร เนี่ยพวกท่านมาทีหลังผมเนี่ยออกตั้งแต่นู่นนะพระลูกเจ้าเสด็จออกมาพระสนมกรมใหม่ๆผมตามเสด็จเนี่ยพวกท่านเพิ่งจะมากันทีหลังนะเนี่ยว่าผมได้ยังไงมาว่ากล่าวอะไรผมนะ <laughs> เอาถือตัวมากนะครับขณะว่าพระพุทธเจ้าไปตักเตือนน่ะท่านก็ไม่ฟังพระพุทธเจ้าตักเตือนท่านก็นิ่งยังทำเป็นนิ่งนะครับไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> ทำเป็นนิ่งนะเหมือนกับจะฟังใช่ไหมแต่พอรับหลังพระพุทธเจ้าเอาเหมือนเดิมเขาถือตัวเหมือนเดิมใครมาว่ากล่าวอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเขาบางทีพูดว่าพระสงฆ์อีกนะครับนั่งมีข่มขู่มีการว่าพระสงฆ์นะครับรู้ซะบ้างใครเป็นใคร <laughs> นั่นถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วนะก็เลยโอ้โหเป็นที่แบบนะครับอิจฉาละอาใจนะพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับที่สู่เนี่ยเห็นไหมท่านใช้คำว่านะครับ ผู้ว่ายากสอนยากทั้งหลายกล่าวสอนอยู่ในสิกขาบทที่นับเนื่องเข้าในพระปาติโมกข์ สิกขาบทที่มาในพระปาติโมกข์ที่เราสวดกันน่ะมี220อีก7สิกขาบทใช่ไหม220กับอีก7ข้อ คืออธิกรณสมถะครับ ความจริงอธิกรณสมถะไม่ใช่ตัวสิกขาบทโดยตรงนะครับเป็นวิธีระงับอธิกรณ์เรื่องราวคดีความที่เกิดขึ้นในพระธรรมวินัยเนี่ยนะแต่ของไทยเรานับรวมก็เลยบอกว่า227สิกขาบทนะครับแต่ความจริงสิกขาบทของภิกษุเนี่ยมีมากกว่านั้นนะครับที่มานอกพระปาติโมกข์นะครับนะ แต่สิกขาบททุกข้อเนี่ยนะครับท่านถือว่ามาในพระปาติโมกข์ทุกข้อ เพราะว่าอยู่ในนิทานตรงที่เราสวดครั้งแรกนะ ภิกษุใดเป็นผู้มีอาบัติอยู่ใช่ไหมภิกษุนั้นพึงเปิดเผยเสีย คำว่าอาบัติในที่นั้นอาบัติทุกกองเขาตั้งแต่ปาราชิกถึงทุกกฎทุกภาสิทธินะเพราะฉะนั้นคำว่านะครับสิกขาบทที่นับเนื่องเข้าในพระปาติโมกข์ที่นี้หมายเอาสิกขาบททุกข้อนะครับ ทั้งที่มาในหัวข้อที่เราสวดก็ดีนะทั้งที่มานอกพระปาติโมกข์ก็ดีชื่อว่านับเนื่องเข้าในพระปาติโมกข์ทั้งหมดนะ เขามาว่ากล่าวตักเตือนแนะนำบอกกล่าวนะครับอย่างนี้นะ นี้เพราะสิกขาบทเหล่านั้นเป็นสิกขาบทที่ภิกษุทั้งหลายพึงประพฤติร่วมกันใช่ไหมครับทุกรูปเนี่ยต้องประพฤติพระวินัยเหมือนกันถูกไหม มีใครเนี่ยพิเศษไหมบอกผมจะไม่ประพฤติข้อนี้ก็ได้ ไม่มีนะครับเหมือนกันหมดเลยใครล่วงละเมิดปาราชิกก็เป็นปาราชิกใช่ไหมละเมิดสังฆาทิเสสไปตีข้อไหนนะครับก็เป็นอาบัติเพราะนั้นเป็นธรรมที่ภิกษุทั้งหลายต้องประพฤติร่วมกันเหมือนกันนะครับแต่ว่า <coughs> ท่านเนี่ย พอว่าท่านล่วงละเมิดสิกขาบทมันอยากทำตัวไม่ดีอย่างนี้แล้วนะครับมีคนมาว่ากล่าวตักเตือนกลับทำตัวให้เป็นผู้ที่ใครใครว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ครับเห็นไหม อย่างนี้พระบาลีท่านกล่าวไว้ว่านะทั้งหลายอย่าได้กล่าวอะไรอะไรไม่ว่าดีหรือชั่วข้าพเจ้า แสดงถึงความเป็นผู้ว่ายากสอนยากของเขาต่างคนต่างอยู่เพราะนั้นไม่ต้องว่าอะไรผมหรอกจะดีจะชั่วผมก็อยู่ที่ตัวผมเองนะดีชั่วที่ตัวทำหรือไม่ <laughs> สูงต่ำที่ทำตัวผมจะดีจะชั่วจะต่ำจะสูงเรื่องของผมพวกนั้นไม่ต้องมายุ่ง <laughs> อย่างนี้นะเรื่องของใครของมันผมก็จะไม่ว่าอะไรพวกท่านอย่างนี้นะครับอันนี้นะถือว่าว่ายากสอนยากนะครับบางพวกอันนี้ยังดีนะบางพวกมันอยู่ว่าข่มคนอื่นนะครับมันมาว่าผมได้ยังไง รู้ซะบ้างใครเป็นใคร ผมไม่ได้ควรจะว่าพวกท่าน <laughs> อย่างนี้นะลักษณะของผู้ว่ายากสอนยากนี่ท่านยกขึ้นมาเป็นแบบนี้เฉยนะครับว่าใครใครก็ว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้นะครับเพราะว่ากล่าวตักเตือนแล้วกลับไปว่าเขาตอบเขามาหลายแบบนะคนที่ว่ายากสอนยากก็ด้วยอำนาจของมานะทิฏฐิถือตัวแข่งดีใช่ไหมอิจฉาริษยาถ้าจะพูดถึงธรรมที่ทำให้คนเป็นคนว่ายากตั้ง16อย่างนะครับจะไม่ว่าให้ฟังนะว่าเป็นพวกกิเลสทั้งหลายแหละนะครับถ้าเป็นคนว่ายาก ทีนี้เมื่อภิกษุรูปเนี้ยเป็นอย่างนี้นะทำยังไงนะครับ ภิกษุทั้งหลายเหมือนเดิมเลยนะครับรัศมี6เมตร8 เมตรนะกึ่งโยก8 กิโลเมตรภิกษุที่ได้เห็นได้ยินต้องพากันมาว่ากล่าวตักเตือนเหมือนข้อก่อนนะครับ มาว่ากล่าวตักเตือนเหมือนเดิมว่ากล่าวตักเตือนยังไงครับว่า ท่านอย่าได้ทำตัวผู้ที่ว่ายากสอนยากจงทำตัวผู้ว่าง่ายสอนง่ายนะแม้ท่านทั้งหลายจงว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรม คือท่านเนี่ยก็สามารถว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรมถูกธรรมถูกวินัยได้ใช่ไหมแม้ภิกษุทั้งหลายก็ว่ากล่าวท่านโดยชอบธรรมได้ หมายความให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างว่ากล่าวตักเตือนแนะนำซึ่งกันและกันได้ ความจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นนะท่านบอกว่าลาเราส่วนอ่ะอัญญมัญญวัจจเนนะอัญญมัญญวุฒาปเนนาตินะครับมีคำนี้นะเอวังสังวัฏฐาหิทัสสะภควโตปริสายทิทังนะครับแปลว่านะครับบริษัทเป็นความจริงว่านะบริษัทของพระภาคเจ้าพระองค์นั้นนะครับ ย่อมเป็นบริษัทที่เจริญขึ้นได้ด้วยอาการอย่างนี้คือ ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันด้วยการยังกันและกันออกจากอาบัตินะครับเอวังสังวัฏฐาไง หิตัสสะภควโตนะครับนะ เนี่ยเขาแปลอย่างนี้นะครับ ด้วยว่าเนี่ย บริษัทพระภาคพระองค์นั้นเป็นบริษัทที่เจริญได้ด้วยเหตุอย่างนี้คือด้วยการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันเนี่ย บางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างใช่ไหม มันต้องมีการบอกกล่าวหรือว่าพลาดพลั้งกันได้นะครับ น่าจะเจริญขึ้นได้ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน ด้วยการยังกันและกันให้ออกจากอาบัติใครต้องอาบัติเพื่อนก็ต้องแนะนำใช่ไหมหลวงพี่ทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ควรนะ แม้เราก็ว่าเขาได้แม้เขาก็ว่าเราได้ อย่าว่าเป็นการ อันนี้ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปหาเรื่องไม่ใช่นะว่าด้วยความปรารถนาดีนะครับเขาอัญญมัญญวัจเนนะนะครับแปลว่าด้วยการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันอัญญมัญญวุฒาปเนนาติ ด้วยการยังกันและกันให้ออกจากอาบัติอย่างนี้นะครับนี่นะเราต้องมีการคอยว่ากล่าวแนะนำใช้ว่าแนะนำก็แล้วกันนะใช้ว่าโจเลยนะ ก็มีการแนะนำบอกกล่าวซึ่งกันและกันใช่ไหมมีการยังกันและกันให้ออกจากอาบัตินะครับคือพากันให้บริสุทธิ์นะครับให้เจริญในธรรมวินัยนี้อย่างนี้แหละนะครับบริษัทของพระพุทธเจ้าจะเจริญขึ้นได้ก็ด้วยอาการอย่างนี้ จะเรียกแบบคฤหัสถ์นั้นไม่ได้นะชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ <laughs> ชั่วช่างพระดีช่าง จะชั่วจะดีก็ช่างพระช่างเณรอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะต้องคอยบอกกล่าวแนะนำกันนะครับอะไรควรไม่ควรนะอะไรได้ไม่ได้ใครต้องอาบัติก็ต้องบอกแนะนำอย่างนี้นะถึงจะเจริญขึ้นได้นะครับไม่งั้นก็จะทำอยู่นุ่นซ่าๆใช่ไหมบริษัทก็ไม่เจริญนะครับ หรือว่าเนี่ยต้องช่วยกันอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะพูดนี่พอดีนะ มันจะมีองค์ของผู้โจทย์แล้วก็ผู้ถูกโจทย์ ใครจะไปโจทย์หรือตักเตือนคนอื่นมันต้องมีองค์นะครับ มีองค์ห้านะครับจำไว้นะสั้นๆง่ายๆจำภาษาไทยนะ จริง การอ่อนหวานประโยชน์เมตตา ใช่ไหม จริงการอ่อนหวานประโยชน์เมตตา จริงคือเราพูดเรื่องที่มันเป็นจริงนะครับใช่ไหมที่เขาทำนะจะผิดจะถูกอันที่เขาทำไม่ดีมันเป็นเรื่องจริงเราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาใช่ไหมครับจริงการคือเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่เขาโจทย์ต่อหน้าท่ามกลางสงฆ์นี่นะครับใครๆก็ขายหน้าใช่ไหมก็รู้สึกไม่ดีนะครับมันก็ต้องอยู่กันตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยนั่นในที่ลับนะครับไม่ใช่จอดกลางศาลาเลยต่อหน้าพระเห็นว่าหน้าญาติโยมเลยนะอันนั้นไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับมันต้องจริงแล้วก็ต้องมีการด้วยนะการเวลาที่เหมาะสม อ่อนหวานนะครับไม่ใช่คำพูดที่ไพเราะที่น่าฟังนะครับจะไปบอกจะไปกล่าวเขาอ่อนหวานนะประโยชน์นะครับก็คือพูดคำที่มันเป็นสาระประโยชน์นะครับ ตรงนี้นะพูดคำที่เป็นสาระประโยชน์ไม่ใช่คำเพ้อเจ้อไร้สาระนะครับแต่โจทย์เขาเนี่ยแล้วเมตตาออกมาจากจิตที่ปรารถนาดีนะครับต้องการให้เขามีความสุขต้องการให้เขาได้รับประโยชน์ใช่ไหมนะครับเนี่ยนะใจที่ปรารถนาดีมุ่งประโยชน์ต่อเขาให้เขาเนี่ยได้เข้าใจธรรมวินัยได้ออกจากอาบัตินะครับมันก็ได้เป็นองค์ห้าของผู้ที่จะไปตักเตือนบอกกล่าวคนอื่นนะครับคือ จริง การอ่อนหวานประโยชน์เมตตานะครับทีนี้ผู้ถูกโจทย์ก็เหมือนกันก็ต้องมีองค์สอง เนี่ยนี่ผู้โจทย์คนอื่นนะ <laughs> ผู้ถูกโจทย์ก็มีองค์สองคือหนึ่ง ตั้งอยู่ในความจริง เราจะผิดจะถูกมันต้องยอมรับอย่างลูกผู้ชาย ทำผิดก็ต้องยอมรับว่าผิดใช่ไหมเราไม่ผิดแล้วก็บอกตรงๆถ้าอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ใช่ไหมว่าเราไม่ผิดอย่างนี้นะครับเราผิดก็ยอมรับว่าผิดนะอันที่สองจะต้องไม่โกรธนะครับ เพราะบางทีคนที่มาโจทย์เราเนี่ยอาจจะไม่ครบองค์ห้าเราก็ไม่รู้หรอกว่าบางทีมันไป กำหนดไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเขาจะครบไม่ครบนะแต่ว่าถ้าคนที่ถูกโจทย์ถ้าบอกว่าถ้าเราทำได้นะ ถ้าทำได้มันจะผาสุกนะ <laughs> ต้องไม่โกรธนะครับแต่ถ้าไม่เขาไม่ครบองค์ทีละจะโกรธนะถ้าเราโกรธบางทีมันมาจากหลายสาเหตุนะมันอาจจะ เขาทำโจทย์เราแบบไม่ครบองค์ใช่ไหมใช้คำพูดไม่ดีหรือไม่ถูกการอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งข้าจะครบองค์คนโจทย์นะครบองค์ทุกอย่าง เขาทั้งจริงการอ่อนหวานประโยชน์เมตตาครบองค์ทุกอย่างเนี่ยแต่องค์ถูกโจทย์ยังโกรธอีกเนี่ย หมายความว่าในองค์ถูกโจทย์เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นความผิดขององค์ถูกโจทย์แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าแกน่ะจะมานะทิฏฐิมากก็ได้นะครับอย่างพระชนะเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าไม่พอใจนะนี่ทำผิดจริงๆนะครับถ้าไม่พอใจนะครับเพราะท่านมาหน้ามากนะครับแต่ว่าพระชนะไม่ใช่ธรรมดานะ ทีหลังนะครับท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ หลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยตรัสบอกพระอานนท์ก่อนนะพระอานนท์เป็นทูลถามว่าจะทำไงดีกับพระชนะนะครับเพราะว่าถือตัวถือตนมาหน้ามากนะถือว่าเป็นพี่ใหญ่บวชก่อนงี้นะพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ลงพรหมทัณฑ์พระชนะเนี่ย ลงพรหมทัณฑ์ก็คือว่านะครับไม่สนใจใส่ใจนะครับไม่พูดไม่กล่าวไม่บอกไม่แนะนำก็อยากจะทำปล่อยกันไปนะครับทุกอย่างเลย
ครับ
พระชนะจะพูดจะทำอะไรตามสบายเลยนะครับไม่ว่าเขาไม่ตักเตือนเลยนะก็ภิกษุผู้ถูกลงพรหมทัณฑ์เนี่ยเป็นการลงโทษขั้นอุกฤษนะพรหมทัณฑ์นะครับการลงโทษขั้นอุกฤษ คือหนักขนาดว่านะครับภิกษุทุกรูปเนี่ยจะต้องไม่คุยด้วยเลย แม้แต่ว่าเขา ชายตามองก็ยังไม่มองเลยนะ
ครับ
เหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีอยู่ในวัดนี้นะครับเดินผ่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนก็ไม่เห็นนะครับ เมื่อคนที่ไม่มีตัวตนอยู่ในวัดนี้อย่างเงี้ย <laughs> อย่างนั้นเลยนะพรหมทัณฑ์นะครับเนี่ยนะครับพอพระองค์ปรินิพพานแล้วพระสงฆ์ก็ลงพรหมทัณฑ์พระชนะเขา ก็ลงกรรมนะเขาลงกรรมรับหลังได้พรหมทัณฑ์เนี่ยนะเป็นสกรรมที่ทำรับหลังได้ เขาลงกรรมท่านเรียบร้อยแล้วพระอนุก็ไปบอกพระชนะนะครับว่าพระสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์ท่านแล้ว คนอย่างนี้นะพระสงฆ์จะไม่ยุ่งจะไม่สนใจจะไม่บอกกล่าวจะไม่คุยจะไม่อะไรกับท่านเอง พอท่านรู้แค่นั้นแหละนะครับไปเยี่ยใจนะครับสัตว์ลมเลยครับ <laughs> เป็นลมเลยนะครับ จะอยู่เดียวดายเนี่ยพระธรรมวินัยนี้คนเดียวได้ยังไงใช่ไหมคนมันต้องมีพรรคมีพวกใช่ไหมครับอันนี้พระสงฆ์แบบทิ้งไม่เอาแกแล้วนะครับแกก็เลยเสียใจมาสลบไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยสำนึกตัวได้ทีหลังนะครับ กลับตัวกลับใจใหม่นะครับเกิดความสลดสังเวชใจไปปฏิบัติธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ พระฉันนะเนี่ยนะบรรลุพระอรหันต์นะครับแต่พระอุทัยไม่มี พระอุทัย ไม่มีบรรลุนะครับไม่ได้มีเลยนะไม่ได้พูดถึง ความจริงพระอุทายีมีสามแต่ที่ในมารพระวินัยเนี่ยชื่อว่าโลลุทายีนะครับอุทายีโลเลนะครับมันจะมีการอุทายีใช่ไหมอันนั้นเป็นพระอรหันต์นะครับมหาอุทายีก็เป็นพระอรหันต์แต่รูปเนี่ยที่มาในสิกขาบทเนี่ยโลลุทายีนะครับไม่ได้บรรลุอะไรกับเขานะครับแต่พระฉันนะยังบรรลุธรรมนะเป็นพระอรหันต์นะครับท่านปรินิพพานไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้นะครับเรื่ององค์การโจทย์แล้วก็องค์ของผู้ที่ถูกโจทย์นะครับจำไหมนะ องค์การโจทย์มี5ใช่ไหมครับจำได้หรือยังได้แล้วเนาะ เอ้าจริง
จริง
การอ่อนหวานประโยชน์เมตตา อ่อนหวานนี่ท่านเพ่งถึงใจเป็นสำคัญนะครับ ใจที่แบบ ออกมาจากจิตที่ปรารถนาดีนะ ถ้าจะพูดธรรมดาหรือว่า
จำได้ครับ
ครูบาอาจารย์อาจจะมีคำพูดนะครับ อะไรนะดุบ้างนะครับแต่มาจากจิตที่มุ่งประโยชน์ครับเป็นอย่างนี้นะ แต่บางคนพูดอ่อนหวานจริงแต่ว่ามันเป็นการด่าผู้ดีนะ <laughs> ได้ยินไหม ด่าผู้ดีอันนั้นไม่เรียกว่าอ่อนหวานนะครับอย่างนั้น ออกมาจิตประทุษร้ายนะไม่อ่อนหวานนะอันนี้ออกมาจากจิตดีนะครับนะ คนพูดมาน่าฟังนะครับแล้วก็ออกมาจากจิตที่มันดีๆ จริงการอ่อนหวานประโยชน์เมตตา องค์ของผู้ถูกโจทย์ก็มีสอง ตั้งอยู่ในความจริงแล้วก็ไม่โกรธคนละข้อกันนะครับสองข้อ นี่นะได้นะครับตรงนี้ มันมีเรื่องนะพระอาจารย์ผันท่านเล่าให้ฟัง สมัยแต่ก่อนท่านไปปฏิบัตินะเข้ากรรมฐานปีวิเวกนะครับ อยู่ที่สำนักแห่งหนึ่งนะ ก็มีภิกษุนะครับรูปหนึ่งนะท่านไปเข้ากรรมฐานปีวิเวกเหมือนกัน ภิกษุรูปนี้นะครับ ท่านเดินจงกรมนะตรงใกล้กุฏิท่านนะ เดินไปเดินมาทีนี้มันจะมีรากไม้นะครับรากไม้สดๆนั้นมันโผล่มาจากดินมันเลื้อยไป มันขวางทางจงกรมท่านนะครับ ท่านก็เอามีดไปฟันเลยนะครับ ไม่ได้นะฟันรากไม้นะขนาดผักผลไม้ยังต้องกับปิยะเลยนะครับอันนี้เล่นรากไม้นะครับเอามีดมาฟัน ชวบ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 นะครับพระอาจารย์ผันท่านก็บอกท่านนึกว่าท่านจะไม่รู้นะครับน้ององค์นี้จะไม่รู้ก็เลยไปพูดดีๆนะอ้าวหลวงพี่นะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันเป็นอาบัติไปตีนะเป็นการฆ่าภูตคามทำลายต้นไม้ใบหญ้านี่ไม่ได้นะครับผมนึกว่ายังไง ผมรู้ <laughs> ผมรู้แต่ผมจะทำเนี่ยมีอะไรผมอยากจะทำเนี่ยผมรู้อย่างเงี้ยโอ้โห ตั้งแต่นั้นมาอาจารย์ท่านบอกว่าไม่อยากจะเตือนกัน <laughs> อุตส่าห์ปรารถนานี่นึกว่าท่านไม่รู้นะเขามาจากที่อื่นใช่ไหมนึกว่าอาจจะไม่รู้พระวินัยก็เลยไปบอกนะครับว่าพี่ทำไม่ได้นะครับอย่างนี้ ไม่ได้นั่นเป็นอาบัติไปตีนะครับภูตคามมันพาไม่ได้บอกผมรู้นะท่านผมรู้แต่ผมจะทำเนี่ยทำไมมีอะไร <laughs> โอ้โหเจอพระนักเลงแล้วมา <laughs> อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยนี่ผู้ตักเตือนเขาโกงนะแต่ผู้ถูกโจรเนี่ยเขาโกรธแล้วนะครับนี่ <laughs> อย่างนี้แหละเขาเรียกว่ายากนะครับตัวอย่างชัดเจนไหมอันนี้ว่ายากเลยนะผมจะทำมีอะไรรู้ไม่ใช่ไม่รู้หรอกไม่ต้องมาบอกหรอกรู้ดี270 สิกขาบทมีอะไรบ้างรู้หมดแหละผมจะทำมีอะไร แล้วพระนักเลงเลย ไอ้ถ้าอยู่องค์เดียวก็เนี่ยถ้าอยู่กับหมู่คณะนี่ไม่ได้นะเนี่ยนะครับลงกรรมนะจับมาเลยนะครับพระสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนเลยนะ เขาว่ากล่าวตักเตือน3 ครั้งนำตัวไปท่ามกลางสงฆ์ ถ้าไม่ยอมถ้าแกสละตั้งแต่แรกก็ดีนะครับถ้าไม่ยอมสละต้องพาไปท่ามกลางในโบสถ์นะเตือนอีก3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ยอมอีกสวดสมนุภาพเหมือนเดิมนะ จบยติต้องอาบัติ ทุกกฎ จบคำวาจา2 ครั้งต้องอาบัติถุลใจ จบคำวาจาครั้งสุดท้ายยังไม่ยอมสละอีกต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับเนี่ยเห็นไหม องค์นี้ก็จะเหมือนกันแล้วนะครับองค์นี้แทบไม่ต้องอ่านแล้วนะ ผมจะให้ฟังเองก็ได้องค์เนี่ย องค์กับอนาบัติมันต่างกันแค่ข้อเดียวข้อหนึ่งก็คือ ทำตนถ้าเราดูหน้า17นะดูนะครับ ทำตนให้เป็นผู้ที่ใครๆว่ากล่าวไม่ได้ องค์ตัวนี้ตัวเดียวที่ต่างกันนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดเลยมีการสวดสมนุภาพมีการไม่ชอบธรรม จบคำวาจาไม่ยอมสละเหมือนกันเลยนะครับอนาบัติก็มี <coughs> สี่เหมือนกันนะครับถ้าไม่สูสวดสมนุภาพก็จะยังไม่ต้องสังฆาทิเสสใช่ไหมหรือว่าสละได้ก่อนนะครับสละความเป็นผู้ว่ายากเสียได้ผมยอมแล้วครับผมเนี่ยจะนะว่าง่ายสอนง่ายครับผมจะไม่ดื้อดึงอีกแล้วครับเนี่ยนะครับวิกลจริตอาทิกัมมิกะ นะง่ายแล้วนะครับ สบายสบายนะครับ บางทีแต่ละสิกขาบทนี่มีอะไรเนื้อหาสาระซ่อนอยู่ข้างในนะครับเราได้ความรู้เพิ่มนะครับ